อืมไหล อืมตอดแรงครับนะ เฮ้ยหนักๆอยู่ ไหลจม นี่ มาถึงแล้วครับ นี่นะครับ คลอง คลองยางคลองส้มครับยังชื่อว่าคลองส้มอยู่นะครับ เป็นคลอง ที่อยู่ระหว่าง คลองส้มกับคลองยางไหลรวมกันแล้วนะครับตรงนี้ ทางนี้ไปทางนี้จะไปลงแม่น้ำป่าสักนะครับผม ถัดขึ้นไปฝั่งนี้ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรเกือบกิโลจะมีฝายน้ำล้นอีกฝายหนึ่งอยู่นะครับผม โอเคนะครับ ก็จะลง ละแวกนี้แหละนะครับ เดี๋ยวหาเดินหาไม้ครับ แต่ที่น่าลุ้นกว่าปลาครับ ก็คือฟ้าครับ เมฆครึ้มมากเลยนะครับ โอ้เสียวฝนตกครับมืดมากเลยครับครึ้มเลยนะครับตอนนี้ จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม รอเกือบชั่วโมงนะครับ กว่าเมฆจะขยับนะครับผม กลัวฝนตกครับ รอดูอาการพอแดดออกนะครับ ถึงเริ่มตั้งของนะครับผม โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับผม ไปกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม แล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านครับผม มาเจอกันอีกคลิปครับผมกับ NAVA Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาที่ซอย ยี่สิบสอง นะครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ที่ลพบุรียาวๆเลยนะครับผม ก็ สำหรับหมายวันนี้นะครับ ก็เป็นคลองสาขาแม่น้ำป่าสักนะครับผม อีกไม่กี่กิโลก็ถึงแม่น้ำป่าสักแล้วนะครับ ก็ เเป็นคลองพึ่งลอกนะครับ หลังจากน้ำหลากไปเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ช่วงที่น้ำหลากครั้งที่สองนะครับ ก็สังเกตดูชายป่าตรงนั้นนะครับ ริมตลิ่งก็คือน้ำขึ้นสูง ต้นไม้ลูกหมดเลยนะครับผม ก็คลองก็เพิ่งลอกน่าจะลอกก่อน น้ำจะหลากเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมก็มาลองกันดูโอเคนะครับ เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์สักนิดนึงครับผม สำหรับวันนี้ก็จะตกที่ระยะสามสิบหกนะครับผม สามสิบหกเหมือนเดิมนะครับผม ตกแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ นี่นะครับไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับผม สองตะขอครับ เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับ ตอนนี้ก็เซตทุ่นตั้งทุ่นเสร็จหมดแล้วนะครับผม ก็เหลือ <coughs> เคล้าเหยื่อแล้วก็มาตกกันเลยนะครับผม สำหรับเหยื่อวันนี้นะครับ ก็เป็น เหยื่อ สูตร มั่วผสมเองนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะเกี่ยวชิ้นขนมปังด้วยนะครับ ลมแรงมากครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะผสมเหยื่อนะครับ ก่อนจะจับเหยื่อเดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับ นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งเลยนะครับ เวลาจะบีบเหยื่อนะครับ ก่อนบีบเหยื่อต้องล้างมือนะครับ เพราะว่าเราอาจจะจับอะไรมานะครับ ที่มัน เป็นกลิ่นที่ อาจจะปนกับเหยื่อเรานะครับ อาจจะเป็นพวกสบู่แป้งน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ล้างมือกับขี้โคลนริมตลิ่งครับ ดีสุดครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็มาเคล้าเหยื่อกันครับ ก็วันนี้จะเกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับผม ครับ เดี๋ยวเกี่ยวชิ้นขนมปังด้วยนะครับ ใส่น้ำสักนิดนะครับ เดี๋ยวเคล้าเหยื่อกัน อันนี้ผสมมาจากบ้านแล้วครับ เพราะว่า แว้นมานะวันนี้ สายแบกใส่มอไซค์มาครับ <laughs> นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอจับกันเป็นก้อนแบบนี้นะครับผม เหยื่อร่วนๆนะครับ แต่บีบเป็นก้อนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผม มาแล้วก็มาบีบเหยื่อกันครับ ตามสูตรนะครับ เวลาที่ผมเกี่ยวเหยื่อนะครับผม เวลาเกี่ยวชิ้นขนมปังผมจะชอบบีบแบนๆนะครับ ให้มันแนบติดตาเบ็ดไปเลยนะครับ แล้วก็บีบเหยื่อใส่เข้าไปครับ นี่ครับ นี่นะครับ แบบนี้ครับผม เรียบร้อยนะครับ ไม้ตายตะกั่ววิ่งสองตะขอครับผม มาแล้วก็ไปเลยครับผม โอเค ไม้แรกลงน้ำแล้วนะครับ เราดูครับวันนี้จะเป็นยังไงครับ มันจะหมานไหม <laughs> ไม้แรกโผล่เยอะเกินครับ น้ำไหลแรงครับ เดี๋ยวรอ บีบ บีบจับจีบสัก สองสามไม้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการอ่อยไปในตัวครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมานวดนิ่มครับ เช็คเหยื่อกันครับ เงียบนะครับ ไม้แรกครับ ขนมปังยังอยู่เลยครับ หางทุ่นเห็นปิ่มๆน้ำนะครับ ทุ่นยกครับ ยกแบบแปลกๆครับ ยกกลับมาแล้ว เล่นทุนแล้วครับเล่นทุนแล้วครับ นะครับยกครับ ยกอีกทีครับตอดปุ๊บ นะครับปลาเล่นทุนกันมาแบบนี้ครับ แกจะวัดแล้วครับเมื่อกี้ วัดดูครับ ว้าวครับ รอตั้งนานนะครับเป็นชั่วโมงนะครับเพิ่งจะมีตอด มันเล่นทุนนะครับ ต่อแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยจะวัดแล้วครับ ขออีกทีครับขออีกที
พอได้ไหมชิหลิว
ยังเลยครับ ตั้งนานแล้วครับ กว่าปลาจะเล่นทุ่นครับ มาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วโอ้ เป็นชั่วโมงครับ แก้มช้ำเหรอครับโอ้ ทรงสวยจัง
เอาเอาเอาอะไรตก
เหยื่อลำขนมปังนี่แหละครับ
เอามันเอามา
โอ้ปลาแก้มช้ำครับ short body ครับ <laughs> น่าเอาไปเลี้ยงจังเลยครับ <laughs> สวยมากครับตัวนี้ โอ้ตัวอ้วนจังเลยครับดูครับตัวอ้วนๆป้อมๆนะครับ
แม่เข้าใจทำ
ตัวสวยตัวสวย มาแล้วครับตัวแรกที่เคยเห็นนะครับปลาแก้มช้ำ short body ครับ <laughs> ตัวสั้นๆนะครับสั้นๆอ้วนๆนะครับตัวนี้
แล้วรถเอ่อ
นี่นะครับ
มอเตอร์ไซค์ใคร
เอาละครับนะครับหลังจากที่เรารอมากว่าชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะเจอแต้มแรกนะครับเมื่อกี้แก้มช้ำตัวอ้วนๆเลยครับ <laughs> short body ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ <laughs> ไปต่อครับ โอ้โห ทุ่นหายไปเลยครับเมื่อกี้ <laughs> โอ้ ตอดฟุบทุ่นหายไปเลยครับมาแล้วครับนะครับ รอนานมากนะครับตอนที่แดดจะจัดนี่ไม่กินเลยนะครับผมหยุดกล้องไปพักใหญ่ๆเลยนะครับแต่ช่วงที่หยุดกล้องก็มีไซส์สวยๆหลายตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาแบบห่างๆครับ ตอนนี้แดดล่มลมตกแล้วครับปลาเริ่มมาแล้วครับนะ เมื่อกี้ตอดฟุบไปเลยครับ <laughs> ดูไม่ทันเลยนะครับ ตอนแดดแรงๆแดดตอนที่แดดจัดๆตอนที่เรามาตั้งบัลลังก์ทีแรกนะครับ ตอนเรานั่งแรกๆครับแดดมันแรงครับปลาไม่ตอดเลยนะครับ ผมก็หยุดกล้องไปจนเริ่มแดดเริ่มอ่อนนะครับถึงเริ่มมีปลามาตอดครับ มีปลาตอดครับ ไหลจมไหลนิดเดียว เฮ้ย กว่าจะมาแต่ละตัวครับ <laughs> ปลากระมังน้อยครับนะโอ้ยรอนานจริงๆครับ เก็บก่อน โอ้ยเงียบจริงๆครับวันนี้ ไม่มีตอดเลยครับ ติดแบบงงๆครับ ติดแบบงงๆครับนะ ไม่รู้ว่ากินตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ทุ่นมันจมครับ โดนสองตัวเลยครับ <laughs> จะหลับอยู่แล้วครับวันนี้ กินช้าเกินครับ มันจะถอน มันจะถอนครับ ไหลจม โอ้ยรอนานเหลือเกินพ่อคุณ นี่มาแล้วครับผม ตัวสวยๆเลยครับ ใส่นกเขาครับ ต่อแล้วครับ ต่อแรงนะครับเมื่อกี้ อือไหล เฮ้ยปลากระมังน้อยครับมันนะ ตัวกระป้อยเดียว <laughs> ปลากระมังนะครับ ไม่น่าจะมีปลามีไซส์ครับ คลองมันโล่งเกินครับ น้ำเพิ่งหลากไปครับ ก็เจอแต่ปลาน้อยนะครับ ต่อครับ ครับต่อแล้วนะครับ ยกขึ้นมานิดนึงครับ ยกขึ้นมา ยกแบบนี้ก็ถอนแบบนี้ก็โดนสิครับ มาแล้วครับโอ้ปลาสร้อยครับ โอ้โห <laughs> เบ็ดนักบุญครับโอ้ ขึ้นมาแล้วยังหล่นน้ำอีกครับ ไปต่อครับผม ยังสู้อยู่ครับ อืมไหลจมครับ <laughs> เอ้ยปลาสร้อยนกเขาครับนะ ตัวสวยอยู่ครับ ไหลจมพุดไปเลยนะครับเมื่อกี้ มากินตอนเย็นเหรอไหลจมครับค่อยๆจมลงไปครับนะ <laughs> ปลากระมังน้อยครับ ปลากระมัง อืมตอดแรงครับนะ เฮ้ยหนักๆอยู่ครับ <laughs> ปลาสร้อยนกเขาครับ ดึงแรงดีครับ ถอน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  ถอนหมดดอกครับ แล้วยังไงครับ ยังอยู่ป่ะครับ ถอนเพราะเกลียวน้ำหรือว่าถอนเพราะปลาครับแบบนี้ ยังไงครับ ไหลจม หนักๆครับ นี่มาแล้ว ปลากระมังครับ <laughs> กว่าจะมาแต่ละตัวครับ อีกสักทีครับ ไหลจม นี่มาแล้ว ปลาสร้อยนกเขาครับ ก็เอาล่ะนะครับผมนะนะครับผมก็ เดินทางมาแสนยาวไกลครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับผมสี่โมงครึ่งแล้วครับผม ลงเบ็ดก็บ่ายโมงนะครับมาเริ่มนั่งตกก็ประมาณบ่ายโมงนิดๆนะครับผม จนตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับถือว่านั่งยาวมากเลยนะครับผม แต่ว่าปลาไม่ค่อยกินเลยครับวันนี้ อาจจะด้วยสภาพหมายด้วยนะครับมันอาจจะโล่งแล้วก็ ไม่ค่อยปลาอาจจะไม่ค่อยชุมเท่าไหร่นะครับ เดาครับเดา <laughs> แต่ก็พอได้เห็นตัวบ้างครับนะ ตอนจังหวะที่ตัวสวยๆคือมันมีจังหวะที่ผมปิดปิดกล้องนะครับ เนื่องจากว่า เพราะว่าตอนที่ผมปิดกล้องนี่คือมันช่วงที่แดดๆนะครับ แดดๆแล้วกล้องมันร้อนนะผมก็เลยปิดกล้องไป ได้ตัวสวยๆอยู่เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะส่งงานก่อนนะครับผม จะได้เก็บของครับเพราะว่านั่งมานานมากเลยครับ <laughs> เมื่อยเลยครับวันนี้ นะครับ ตอนแดดๆร้อนๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนะ ก็พอได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับ เดี๋ยวขอส่งงานเลยนะครับผม นี่นะครับ ช็อตกินอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะปลามันมาตอนที่ปิดกล้องครับ <laughs> นี่นะครับ ก็ถือว่า ได้กับข้าวอยู่ครับ ได้ปลาสร้อยนกเขาตัวสวยๆนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาโชว์ครับ เพราะว่าตอน ตอนที่ปลากินผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ตอนนั้น นี่นะครับ ปลาสร้อยนกเขาตัวสวยๆเลยนะครับ ผม ก็ได้แบบนี้หลายตัวนะครับนะ ก็สรุปนะครับ โดยภาพรวมนะครับ วันนี้ก็พอมีตัวบ้างนะครับนะ แต่ว่าอาจจะกินไม่ค่อยจัดสักเท่าไหร่ ก็เลยนั่งนานนะครับ มีเว้นช่วงตอนแดดๆนี่คือปลาไม่เข้าเลยนะครับ นานๆจะโผล่มาทีนะครับ มาตอนปิดกล้องนะครับผม แต่ก็ได้เห็นอาการทุ่นนะครับ ได้เห็นบรรยากาศหมายธรรมชาตินะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมส่วนท่านที่เข้ามาแล้วก็ ยังไม่ทันได้กดติดตามเรานะครับ ผมก็เพื่อขวัญกำลังใจนะครับ ให้ช่องเล็กๆของเรานะครับ ผม ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ผม สำหรับคลิปหน้าก็จะพาลุยหมายธรรมชาติอีกต่อไปนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม